สวัสดีครับเด็กๆวันนี้จะมาต่อจิ๊กซอว์ไม้กอไก่กันนะครับพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะครับ พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวที่หนึ่ง กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ดอชฎา ตอประตัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ รอจุฬา ออ่าง ยังเหลือ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ฮอนกฮูก ต่อไปเรามาท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันนะครับ กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง ฆอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ฉอฉิ่งตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ชอกระเชอคู่กัน ญอผู้หญิงโสภา ฎอชฎาสวมพัน ตอประตักหุนหัน ฐอสัณฐานเข้ามาลอง ฑอนางมณโฑหน้าขาว ฒอผู้เฒ่าเดินย่อง ณอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ อันที่สองนะครับ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกคน ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูขอไข่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฟอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ภอสำเภากางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ศอศาลาเงียบเหงา ษอฤๅษีหนวดยาว รอเสือจะคะนอง หอหีบใส่ผ้า รอจุฬาเจ้าผยอง ออ่างนองนอง ฮอนกฮูกตาโต ต่อมาสระแวะ ต่อไปสระนะครับ จากบัตรคำที่เพิ่งสั่งมา ต่อมาสระไทยกันนะครับ สระอะ มะระ สระอา ศาลา สระอิ กะทิ สระอี ยีราฟ สระอึ บึงบัว สระอือ หนังสือ สระอุ ทุเรียน เคยกินที่เราเคยเรียกกันว่าทุเรียนที่เราไม่เคยกินกัน สระอู ปู สระเอะ เละเทะ สระเอ จระเข้ จระเข้ สระแอะ เฉอะแฉะ สระเอ กระแต สระโอ โลมา สระโอ โต๊ะ สระโอ โต๊ะเรียน สระโอ โลมา สระอ เบาะรอง สระอ ดินสอ สระเอะ เยอะแยะ สระเออ อำเภอ สระเอีย เปาะเปี๊ยะ สระเอีย กงเปีย สระเอือ คำที่ผสมด้วยสระเอือ ไม่มีใช้ในภาษาราชการ มีใช้บางท้องถิ่น สระเออ สระเอือ ผีเสื้อ สระอัว ตีผัว นี่เขาตีกันจนลูกเขาก็เลยร้องไห้ สระอัว หัวใจ สระฤ ฤดู สระอือ สระอือ ฤาษี ฤ ปัจจุบันไม่นิยมใช้ รือ ปัจจุบันไม่นิยมใช้ สระอำ ระบำ สระไอ ไม้ม้วน เรือใบ สระไอ ไม้มลาย กำไร สระเอา เตาไปไฟ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ